ความน่าสนใจไม่ได้อยู่กับการที่เราไม่รู้ แต่มันอยู่กับการที่ว่าเราจะมองมันยังไงให้มันน่าสนใจ ชื่อศิรธัญ กิตติ์ธนานิธิกุลนะครับ เรียกง่ายๆว่าแอนดี้ก็ได้ครับผม ก็จะมีงานที่เราทำกับทีมที่มาร่วมสอนกับที่ม.กรุงเทพนะครับ ก็คือ Saturday School เราจะเป็นผู้ออกแบบกระบวนการเรียนการสอนครับ แล้วก็อีกงานประจำงานหนึ่งที่เราทำอยู่ก็จะเป็นผู้จัดการศูนย์นวัตกรรมด้านสุขภาพและป้องกันควบคุมโรคของกรมควบคุมโรคครับ เป้าหมายหลักของเขาคือการที่เขาเชื่อครับว่าเด็กทุกคนเนี่ยถ้าได้ทำตามสิ่งที่ตัวเองสนใจหรือเป็นความฝันของเขาอะเด็กจะมี passion มีความมั่นใจ มีการเติบโตที่ดี ซึ่งตอนนี้พื้นที่ภายในโรงเรียนเนี่ยมันยังไม่มีพื้นที่นี้ให้เขา เขาเลยคิดว่าเขาอยากจะจัดพื้นที่ตรงนี้ขึ้นมาให้ มันเลยเป็นไอเดียแรกที่เขาเริ่มทำให้เกิดคลาสที่นักเรียนสนใจในการเรียนการสอนช่วงตอนวันเสาร์ก็เลยเป็นที่มาของโรงเรียนวันเสาร์ด้วยเนาะ สิ่งที่เราเข้ามามีส่วนร่วมครับจะไม่ใช่ใน part ของกิจกรรมหลักตรงนั้น แต่ว่าจะเป็นใน part ของการที่ Saturday School มี partner ที่เรามีเป้าหมายเรื่องของการศึกษาด้วยกัน เราจะเป็นคนที่เวลา Saturday School ทำงานร่วมกับใคร เราจะเข้าไปออกแบบกระบวนการเรียนการสอน หรือการพัฒนาโครงการ เพื่อให้มันตอบโจทย์เป้าหมายของทั้ง Saturday School แล้วก็ทั้ง partner ด้วยกันครับ จริงๆมาจากการที่มีน้องคนหนึ่งครับที่เขามาฝึกงานกับทาง Saturday School คุยว่าตอนนี้เขามีโจทย์ที่คุยกับทางอาจารย์ ว่าอยากจะพัฒนานิสิตนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยม.กรุงเทพเราก็ได้มีการเข้ามาพูดคุยกับทางอาจารย์ครับ เครื่องมือหลักที่เราใช้ในการนำมาตลอดนะครับจะเป็น Design Thinking คือเรื่องของการกระบวนการคิดเชิงออกแบบ Design Thinking มันตอบโจทย์ในตรงที่เราจะไม่กระโดดเข้าไปคิดทำอะไรเลย แต่เราจะมาเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่เรากำลังต้องเผชิญคืออะไรกันแน่ เราต้องการให้นักเรียนหรือน้องๆทุกคนเนี่ยได้ฝึกทักษะ soft skill เรื่องของการฟัง การสังเกต การเข้าใจ เพราะว่าถ้าเราไม่พยายามทำความเข้าใจครับ ต่อให้เราฟังเราก็จะได้ข้อมูลมาที่มันไม่ครบถ้วน แล้วมันก็ไม่จริงด้วย เพราะบางเรื่องมันคือการสังเกตเนาะ ซึ่งการสังเกตเราก็ต้องใช้ความรู้พื้นฐานบางอย่าง ถึงจะสามารถสังเกตมันออกมาได้ครับ เราอยากเห็นพื้นที่ของ น้องๆที่เขาจะสามารถออกมาแสดงศักยภาพของตัวเองได้ครับ มันกลายเป็นว่าพอมันเป็นอย่างนั้นน่ะ มันต้องใช้ความกล้ามากจริงๆแหละแต่ว่าไอ้สิ่งที่จะมาสนับสนุนให้เขาไปได้มากกว่าการที่เขาแค่มีความกล้ามันไม่เพียงพอ ถ้าการศึกษาเราดีไซน์เราออกแบบมันผ่านความเข้าใจความต้องการของน้องๆจริงๆอ่ะเราจะสามารถสร้างพื้นที่ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ได้มากกว่าโรงเรียนและอยากจะให้มองการศึกษาเป็น holistic อะครับการที่มันครอบคลุมมันเกี่ยวโยงกันทั้งหมดแล้วมันจะทำให้เขาสามารถแสดงความเป็นตัวเองออกมาได้แล้วการเรียนรู้ของเขาก็จะมีประสิทธิภาพที่มากขึ้น เขาจะไม่ค่อยเห็นปัญหาสังคมที่อยู่ใกล้กับเขามากๆจริงๆปัญหานี้มันก็มีใกล้ตัวเองนะแต่บางทีมันใกล้มากอะเราไม่ค่อยอยากทำอะไรใกล้ตัวเองเราก็จะกระโดดไปทำอะไรที่ไกลพอมันไกลตัวมากๆอะความเข้าใจมันก็จะมีน้อยจริงๆคนเราส่วนใหญ่เราชอบกระโดดไปในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจเนาะเพราะเราไม่รู้จักมันแต่จริงๆแล้วจุดที่เราควรจะเริ่มอะคือจุดที่เรารู้จักมันนั่นแหละเพราะเราจะสามารถเข้าใจมันได้ดีแล้วก็หาทางออกที่เหมาะสมกับมันได้มากที่สุดความน่าสนใจไม่ได้อยู่กับการที่เราไม่รู้แต่มันอยู่กับการที่ว่าเราจะมองมันยังไงให้มันน่าสนใจซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่กระบวนการนี้ก็พยายามจะชวนเหมือนกันเพราะว่ากระบวนการสร้างความเข้าอกเข้าใจเชิงลึกมันคือการที่จะทำให้เขาได้เห็นในสิ่งที่เขาเคยคิดว่าเขาเห็นเขารู้แล้วในมุมที่มันต่างกันออกไปครับ